คุณเห็นเขาประชุมสภาไหมโอ้โห โชว์โง่ เขาบอกว่าจะแก้ไขกฎหมาย ห้ามหาเสียงทางออนไลน์ ห้ามได้เหรอวะ สมมติคุณปิดกั้นการหาเสียงทางออนไลน์ ผู้สมัครไม่สามารถหาเสียงทางออนไลน์ได้ แต่เวลาเขามาหาเสียงตามบ้านคน ชาวบ้านเขาถ่าย เขาถ่ายทอดสดบ้างเขาถ่ายวิดีโอเก็บแล้วเขาแชร์ไปตามกลุ่มเพื่อนฝูงหรือแชร์สาธารณะไปเนี่ย โดยไม่เกี่ยวกับนักการเมืองเนี่ย คุณจะไปห้ามเขาได้ไง เพราะนักการเมืองเขาไม่ได้แชร์ออกไป คือชาวบ้านเขาเห็นเขาก็ถ่ายแล้วเขาแชร์ออกไป คิดไปได้ยังไง และมีการบอกว่าถ้าหาเสียงทางออนไลน์จะใช้งบประมาณมาก โอ้โห กูอยากจะบวชไม่สึก การหาเสียงทางออนไลน์ไม่ต้องใช้งบประมาณแม้แต่บาทเดียว เพราะปกติเราก็ต้องสมัครอินเทอร์เน็ตกันอยู่แล้ว เสียเดือนละสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยใช่ป่ะ เสร็จแล้วก็ใช้โทรฟรีได้ ใช้เล่นเน็ตได้อะไรเลยฟรีหมด แค่แค่พูดออกไป หรือทำในโทรศัพท์ มันสามารถมีโปรแกรมทำเป็นป้ายโฆษณาทำอะไรก็แชร์ออกไปอย่างเงี้ย โดยไม่ต้องเสียตังค์แม้แต่สลึงเดียว เขาบอกใช้งบมหาศาล พูดโชว์โง่ในสภา ไม่ได้อายเด็กหลังภูเขาเลย เด็กหลังภูเขาที่ไปเก็บหน่อไม้ขายตามป่าเนี่ยเขาเล่นออนไลน์เก่งจะตายไป เก่งกว่าพวกผมอีก ผมดูเด็กตามป่าตามเขานะ ชาวเขาชาวดอยเขาเล่นกันน่ะ เขาเล่นมีรายได้ด้วยไม่ได้เสีย คิดไปได้ยังไงโอ้โธ่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ในสภาพูดไม่อายเด็กหลังเขา หาว่าหาเสียงทางออนไลน์ ต้องใช้เงินมหาศาลกูอยากจะบวชไม่สึกกูงามแงะเลยพูดไปได้ มันไม่ต้องเสียแม้แต่สลึงเดียว ให้ลูกให้หลานสอนมั่ง แค่เราเนี่ย ปกติเราเสียเดือนละสามร้อยนะครับแค่เสียแค่นั้น เพราะเราต้องใช้โทรศัพท์อยู่แล้ว เสร็จแล้วคุณก็แชร์ออกไปเนี่ยไม่ต้องเสียตังค์เลย จะเสียตรงไหน คิดไปได้ยังไง ก่อนจะพูดปรึกษาลูกหลานก่อนว่าที่กูพูดผิดหรือถูกไม่ได้อายเขาเลยโอ้โหงามแงะกูอยากจะบวชไม่สึก <laughs>